วันนี้กะมาพอกันนะครับขึ้นมารอบนะครับเส้น สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลนะครับเด้อนะครับรอบนี้ที่เฮารอบว่างหันเฮามาจากเส้นร้อยเอ็ดนะครับไปพุ่นละภูพานไปทั้งพุ่นละครับ <laughs> โอ้ ได้บาทโต เกือบหายได้เยอะมันเกือบเป็นลูกค้าไปเส้นนี้โอ้ตาย
หอดโรงงานหกทุ่มมาแต่สิแจ้งคิวบ่ได้มันแจ้งคิวบ่ได้ครับ
อืมครับ L สามหก พอดีเลยลุงชิน ได้แท้บักพร้าวเฮาสองแสงเฮ็ดเสร็จอ่ะ <laughs> พุ่นน่ะดกขนาดเลยเฮา เฮ็ดเสร็จเฮาตัดบักพร้าวขึ้นรถรถพุ่นน่ะบักพร้าวนั้นดกอีหลีนะพี่น้อง เดี๋ยวติดตัดบักพร้าวให้บินบักพร้าวให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับเฮ็ดเสร็จแล้ว นี่ L สามหกศูนย์แปดอยู่ที่บัวเชษนะครับ บัวเชษบ้านยังบุครับบัวเชษก็มาหลายคันแล้วครับ อันนี้ก็เป็นคันที่ตัวใดผมก็จำบ่ได้หรอกครับ มันจำถนนบ่ได้ เพราะว่านอนมาทั้งทั้งอัน คืนนะครับ อันนี้ก็มาสามคัน กลับไปก็ขึ้นไป ไอ้ ไอ้ไอ้ยังก็สมเด็จเลยสมเด็จไปอีกเป็นยังก็กุสินารายณ์นะครับเด้อยันมา อีกสามคันนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับเอามาสามแล้วก็กลับไปก็ไปสามนะครับเพราะว่าคันที่เอามาหกมันก็โค้งโพดนะครับก็เลยเอามาแค่สามแล้วก็กลับที่ฟ้าวเฮ็ดให้มันแล้วมือนึงแล้วก็ติดลงกลับบ้านแล้วก็ติ ยามแลงก็ขึ้นต่ออีกนะครับไปกาฬสินธุ์ แล้วก็ สกลนครนะครับผมนั่นแหละมีสองจังหวัด เร็วๆเร็วๆ โอ้ยถึกปรับห้าร้อยละผู้ใดอ่ะ <laughs> ลืมเบิ่งเลยวะ นี่ นี่ครับมีหลักฐานเจ็บหลักฐานเรียบร้อยแล้ว โอเคนะพี่น้องเด้อนี่ ติดถนนจักบ้านอย่างบ่พี่น้องอยู่อำเภอบัวเชษเราก็สิไป อำเภอขุนหาญกันต่อเลยนะครับสามสิบหกคือกันเสร็จแล้วก็สีเมืองใหม่บ้านเก่าแล้วครับลูกค้าบ้านเก่านะครับที่ผมเคยไปติดสี่สิบเจ็ดแรงไว้เพิ่นก็โทรมาสั่งเป็นสี่สิบแรงนะครับผม นี่ครับ อืมเอา เอาเลยขนของลงเลยขนของลงเลยเฝ้ารีบเฝ้ารีบรีบเฝ้า จะได้ลุยต่อที่ ขุนหาญกันต่อเอาออกมาเร็วนะครับเรียบร้อยนะครับหลังจากติดตั้งมาประมาณ สองชั่วโมงนะครับคันนี้นะครับ ออกมายกข้างนอกแล้วอย่ามาขึ้นบักพร้าวให้แล้วนั่นนี่ <laughs> กระบอกใหญ่นะครับตาอุ้ยอู้หลังคาหลังคา นะครับเลยลูกหกล้อแล้วก็แล้วกันนะครับ เรามีรถสิบล้อนะครับเราเอามายกใส่รถสิบล้อเราด้วยครับด้วยตัวนี้ โอเคนะครับพอแล้ว วางจังหวะต่ำกับพอดีดินนะครับ ยืดออกมาได้อีกนะครับเด้อพี่น้อง สามารถยืดคอออกมาได้อีกนะครับ อันนี้ก็พูดละครับเคียงหลังคาเราแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ใบดันก็ยังปกตินะครับด้วยใส่งานได้ปกตินะครับสำหรับใบดัน นิ่มนะครับกระบอกนิ่มดีนะครับผม จังหวะเกี่ยวกับจอดินพอดีนะครับตัวนี้ นะครับเกี่ยวกับจอดินพอดีเลยนะครับ เห็นไหมครับ ต่ำเสมอดินเกียบถึงดินนะครับ นี่นะครับจังหวะกอมจะได้นิ่มๆนะครับ ลืมเด้ลูกน้องลืมเด้ <laughs> ลืมหลัดเก็บมันไทย อยู่บ้านยังหน้าอันอยู่นี่ ฮะ บ้านสวนพัฒนา อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับผมผู้ใดอยากมาเบิ่งผลงานเขาได้นะครับอยู่อมอมแอมน้ำมูนี่นะครับ บ้านสวนพัฒนานะครับเด้อมาเบิ่งได้นะครับ อยู่อันนี้ละ อยู่รอวัดแล้วนี่ละอยู่รอวัดบ้านสวนพัฒนาเขานี่ละ เนี่ยครับผู้ใดอยากเบิ่งผลงานเขามาเบิ่งได้นะครับ ก็หามีคนอยากได้นะครับหนาฤดูกาลหนานะครับ เพื่อว่าเก็บเกี่ยวผลผลิตหรือว่าฤดูกาลนี้อาจจะไป ติดไว้เลยก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับแล้วเขาก็จะไปต่อกันอยู่ที่ ไอ้ขุนหาญนะครับศรีสะเกษต่อเลยนะครับผมเสร็จจากคันนี้แล้วนะครับมื้อนี้สามคันนะครับ รอบสองก็จะไปพุ่นละ กาฬสินธุ์ต่อนะครับแถวแถวกุสินารายณ์แถวพุ่นละ ร้อยเอ็ด สกลนครนะครับผมภูพานนะครับโอเคนะพี่น้องเดี๋ยวไปพอกันที่พุ่นนะครับ ให้ลูกค้าแล้วขับเบิ้งนะครับเด้อ ยัง ไปเลยไปเลย ยืดออกหดหดหดเข่าได้นะครับ แล้วเราสิล้องเบิ่งรถสิบล้อเรานะครับว่ามันสิผิดรถสิบล้อเราบ่ รถสิบล้อเรา เพียงขอต่อนะครับไปใกล้ๆหลังคาเลย ไปอีก นั่นละ พูดนะครับ เลยหลังคาไปเลยนะครับผม อีกอีก ขอสามารถยืดไปได้อีกนะครับเด้อนี่ตัวนี้นะครับ เลยรถสิบล้อแล้วนะครับตำนี้ ตำนี้ก็สวยหรูแล้วนะครับ เลยสิบล้ออยู่ที่เนาะ <laughs> จังหวะเกี่ยวกับพอดีเลยนะครับเขาสิบ่เฮ็ดให้มันสูงจังซี่นะครับมันสิต่ำลงได้อีกนะครับนี่พี่น้องสิได้กอกันง่ายๆนะครับนี่ ถ้าสูงหลายมันดึงยากนะครับเขาต้องเฮ็ดลักษณะแบบนี้ไว้นะครับ เสร็จแล้วก็สูงจนเลยรถสิบล้อเขาหมดละ เนี่ยครับ สูงหลายมันก็ดึงยาก เพราะมันยกสูงอยู่แล้วนะครับ ลักบักพร้าวแล้วบัดนี้น้อง เงือดไหลวะ มีมีดบ่ลุงเชน บิดเอาเหรอ ลักบักพร้าวพี่น้องเอ้ย เจ้าเก่าเจ้าเดิม ลักบักพร้าว นี่ บ่แม่นว่าเฮาสิเอาบักพร้าวกินยากคือเก่านะครับทุกมื้อนี้ ถ้ามีเครื่องยกมันนะครับเบิ่งเอาโลด บ่ถึงฮอดสองนาที
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้
คือบ่เอาทางพุ่นสดชื่น เอาแสงพุ่นนะ ถึง นี่เด็ดแบบนิ่มๆไปเลย <laughs> พวดนะ โอ้กินง่ายโพดกินบักพร้าวก็ได้ พวดนะเด็ดปะลองโยนลงเลย โอ้ย มื้อนั้นขึ้นบักม่วงมื้อนี้ขึ้นบักพร้าว นะครับขึ้นบักพร้าวได้ง่ายๆเลยนะครับ สบายสบายเลยนะครับ ไม่ต้องขึ้นให้มันเมียนะครับ ไม่ต้องใส่บันไดพร้อม ถ้าต้นทำนี้ก็สิใส่บันไดนะครับ แต่ว่าเขาบ่ต้องใส่บันไดถ้าเขามีแนวยกมันขึ้นไปนั่งเลย ตัดเอาตัดเอาเลยนะครับสูงก็นี่ก็ขึ้นได้นะครับเด้อ ส่วน ให้มันครบ บักพร้าวน้ำหอมนะครับเด้อ แน่นอนเถอะวะ พอพอ พอแล้ว ถือผู้ละหน่วยพอดี เอาหลายๆของฟรีนั่นน่ะ <laughs> บ่ได้ซื้อ บ่น่ะยังเอาอีกอยู่ โอ้เจ้าก็บ่ให้เอามีดมาฟันแสงลงรถเนาะว่างั้นก็ได้ โอ้ย เอาละเอาละ ลงลงลง แข็งแข็งครับบ่มีดินมีแต่ยางอ่อนเลยนะครับเรียกล้างน้ำบ่ต้องห่วง